โอเคครับผมกราบสวัสดีคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกแล้วครับผมนะกลับมาแก้มือครับผม ผมใจมันร้อนรนนะฮะ ขาดทุนไปประมาณ เก้าพัน นะคลิปที่แล้วนะฮะคลิปนี้ก็จะมาแก้มือใหม่นะฮะอยู่ในเว็บ Fun แปดแปด เหมือนเดิมครับผม ถ้าใครอยากสมัครก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ เกมอะไรนะ เทคอะไร ซานต้าช็อปอะไรสักอย่างนะครับผมนะนี่ไง โอเครอบที่แล้วผมซื้อไป หมื่นเก้าพัน นะขาดทุนนะ ผมก็ เกินไปเกินไป ขอแตกหนักๆสักรอบได้ไหม ขอแตกหนักๆสักรอบได้ไหม หมื่นเก้าอีกรอบนึงไป เอา สองพันเจ็ดเลยฮะรอบแรก มาอย่างนี้ทุกรอบก็ดี ไม่ได้รอบนี้ เจ็ดพันแล้วนะ รางวัลใหญ่ครับผม ไม่หมุนนานยัง รอบสุดท้าย โอ้โหกำ กำไรหนึ่งพันนะ <laughs> ก็ซื้อไปหมื่นเก้าได้มาสองหมื่นนะกำไรหนึ่งพัน ใครอยากเห็นสองหมื่นแปดบ้าง คลิปหน้าแล้วกัน นะคลิปนี้ก็ เร็วๆหน่อยนะฮะได้กำไรพันหนึ่งดีใจจังเลยถ้าใครอยากเห็น ผมซื้อสามหมื่นนะสองหมื่นแปดนะฮะ กดติดตามไว้เลยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ